ค่ะวันนี้สุก็จะมาชงผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็จะใช้แค่วันละ1ซองเท่านั้นนะคะ ก็คือทานหลังอาหารเช้าทุกเช้า เว้นระยะห่างหลังจากทานข้าวเสร็จแล้วประมาณ 15 นาที เราก็มาชงตัวดีบูนกันนะคะ มาฟื้นฟูดูแลกระดูกของเรานะคะ ให้แข็งแรงนะคะ เสริมสร้างเพิ่มน้ำในไขข้อให้มวลกระดูกของเรา แล้วก็ช่วยฟื้นฟูสำหรับคนที่มีอาการปวดข้อปวดเข่า ปวดหลังปวดเอว ปวดสะโพกร้าวลงขา หมอนรองกระดูกทับเส้น ปวดตามข้อต่างๆนะคะ ก็คือเราทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแค่ตัวเดียว จะช่วยฟื้นฟูได้ทุกจุดทุกอาการเลยนะคะ วิธีการทานไม่ยุ่งยากเลยนะคะ คุณลูกค้าเราก็จะทานเพียงแค่วันละ1ซองนะคะ น้ำเปล่าที่ใช้ก็คือจะเป็นน้ำเปล่าธรรมดาหรือเย็นนะคะ ไม่อุ่นไม่ร้อนค่ะ ก็จะใช้น้ำประมาณครึ่งแก้วค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วก็เว้นระยะห่างนะคะ ก็คือประมาณ 15 นาทีนะคะ ตัวดีบูนนะคะก็จะเป็นผงสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นผงละเอียดเลยนะคะ เทลงไปเลยนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ แล้วก็คนให้ละลายเข้ากันดีนะคะ ก็จะไม่มีกลิ่นคาวนะคะ ไม่ขมไม่เฝื่อนคอทานง่ายมากๆ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ บำรุงกระดูกของเราให้แข็งแรง ไม่กลิ่นคาว ไม่ขม ไม่เฝื่อนคอ แล้วก็มีกลิ่นหอมทานง่ายมากๆเลยค่ะ สุคอนเฟิร์มค่ะ